สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ วันนี้จะเป็นดวงของชาวราศีกันย์นะคะ ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ชาวราศีกันย์ก็คือผู้ที่จะเกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ หรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์นะคะ ใครที่มีวันที่ใกล้เคียงและคาบเกี่ยวก็สามารถฟังคลิปคลิปนี้ได้นะคะนะการทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมของชาวราศีกันย์นะคะ อาจจะตรงกับชาวราศีกันย์บางท่านและไม่ตรงกับบางท่าน หรืออาจจะตรงบางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องได้นะคะ อย่าเก็บเอาคำทำนายไปตัดสินใจเรื่องใหญ่ของตัวเองนะคะ เพราะนั้นนะถ้าไม่ได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็อันไหนที่เป็นเรื่องเตือนก็ ระมัดระวังไม่เสียหายนะคะ อันไหนที่เป็นเรื่องดีๆ อาจจะเกิดกับเราหรืออาจจะไม่เกิดกับเราก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะก็อย่าลืมทำบุญเพื่อ เอ่อให้ผลบุญเกื้อหนุนกับ ดวงชะตาของตัวเองด้วยนะคะ ทำบุญเยอะๆค่ะ นะ มาดูกันเลยค่ะว่าดวงของชาวราศีกันย์จะเป็นยังไงนะคะ ไพ่ในตำแหน่งตัวตนได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ค่ะ ชาวราศีกันย์นะ บางท่านเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บตัวนะ บางคนเอ่อไม่สุงสิงกับใครนะ บางท่านกำลังคิดที่ จะไป ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ อยากจะเข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรมนะคะ ตำแหน่งนะไพ่ขยายตัวตนคุณได้ไพ่ เด็กถือถ้วยนะคะ นี่ค่ะ ไพ่ใบนี้คุณอาจจะมีโชคลาภจากเด็กนะคะ หรือเด็กนำข่าวดีๆมาให้นะ ถ้าคุณฝันดีนะ ฝันเห็นปลา ฝันเห็นสิ่งของมีค่า หรือฝันเห็นมีใครนำสิ่งใดมาให้ในความฝันนะคะ อย่าลืมเสี่ยงโชคนะคะ จากนี่ค่ะ คนขายที่เป็นผู้ชายหรือเป็นเด็กอายุน้อยกว่านะ หรือให้เด็กซึ่งเป็นบุตรหลานบริวารของคุณนะ หยิบ หยิบลอตเตอรี่ให้นะคะ ตำแหน่งที่สามนะคะ ได้ไพ่ The Hermit ค่ะ ไพ่ ไพ่ฤาษีนะคะ เป็นไพ่หมายเลขเก้าค่ะ นะ คุณ อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ที่คุณเคารพนับถือนะ อาจจะเป็น ปู่ฤาษีหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ เขากำลังนำโชคมาให้คุณนะเอ่อไพ่นะขึ้นอยู่ในตำแหน่งที่สามนะ คุณได้ไพ่ฤาษีนี้ให้ไปทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงนิดนึงนะคะจากแสงตะเกียงจะได้กลายเป็นแสงตะวันนะคะ จะได้มีความ ชีวิตคุณจะได้รุ่งโรจน์และสดใสมากกว่านี้ค่ะ ไพ่ในตำแหน่งที่สี่นะคะตำแหน่งคนรักคู่ครองคุณได้ไพ่ The Hanged Man นะคะ ใครที่มีคู่นะคะระวังคนรักของคุณมีอุบัติเหตุนะลื่นหกล้มนะหรือว่าสิ่งที่ไม่คาดฝัน เกิดขึ้นกับคนรักของคุณได้นะคะหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองนะในทางกลับกันนะคะ ไพ่ในตำแหน่งฐานดวงนะคุณได้ไพ่ เอ่อ Eight of Wands นะคุณได้ไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะนะคุณจะมีข่าวดีจากเด็กนะคุณจะมีเด็กนะมาแนะนำช่องทางการทำงานทำเงินให้นะคะหรือถ้าคุณมีปัญหาติดขัดใดๆนะไม่ว่าในเรื่องงานที่คุณทำอยู่นะให้ให้ลองปรึกษาเด็กหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะไม่ใช่เด็กเล็กนะหมายถึงคนที่เด็กกว่าคุณคนที่อายุน้อยกว่าคุณเขาจะมีช่องทางการทำงานนะมีคำแนะนำดีๆเพราะว่าในมุมมองของเด็กรุ่นใหม่นะเขาอาจจะมีแนวคิดที่แตกต่างจากผู้ใหญ่นะแตกต่างจากคุณก็ได้ค่ะ ไพ่ในตำแหน่งอนาคตที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้คุณได้ไพ่ เอ่อเก้าเหรียญค่ะไพ่ผู้หญิงสวยและรวยมากถ้าเป็นผู้ชายก็ดูดีมีสไตล์นะคะคุณอาจจะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่นะอันเนี้ยนะ เอ่อประมาณหลักแสนหลักล้านเลยนะแล้วแต่วาสนาของแต่ละคนนะคะ ก็คือนะให้พยายามเติมบุญด้วยนะคะเติมบุญของคุณด้วยนะคะ นะโชคลาภโชคลาภจะได้วิ่งเข้ามาค่ะหรือ คุณอาจจะมีก้อนเล็กนะคะแต่ถ้าคุณทำบุญแล้วคุณอาจจะได้ลาภก้อนใหญ่เข้ามาก็ได้ค่ะ นะไพ่ตำแหน่งความคิดภายในใจนะความคิดภายในใจคุณนะยัง คงมีสิ่งที่เป็นอดีตนะที่มันค้างค้างอยู่ในหัวสมองคุณมันยังทิ่มแทงจิตใจคุณอยู่นะ นะคุณอาจหลายๆท่านนะที่ เลิกลาหย่าร้างกับ คู่ของคุณนะคะบางท่านนะ The Hanged Man ใบเมื่อกี้นะก็อาจจะเหมือน นะการ เอ่อเลิกลาหย่าร้างการเอ่อ ไปคนละทิศละทางนะกับคู่ของคุณก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ ความคิดภายในใจของคุณนะยังคงเจ็บอยู่กับเรื่องราวเก่าๆนะเรื่องราวเก่าๆที่มีคนแทงข้างหลังคุณนะคนที่คุณไว้ใจทำอะไรลับหลังคุณแล้วคุณ แล้วคุณยังไม่สามารถที่จะ move on จากตรงนั้นค่ะคุณยัง หยุดที่จะคิดถึงเรื่องราวแย่ๆในอดีตไม่ได้ค่ะ นะเพราะนั้นให้คุณพยายามนะออกมาจากตรงนั้นค่ะอย่าเข้าไปนะ ยุ่งเกี่ยวกับมันอีกนะคะมันไม่สามารถแก้ไขอดีตได้แล้วค่ะ ในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยคุณได้ไพ่สองถ้วยค่ะนะไพ่สองถ้วยนี้นะคะเป็นความรักที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันระหว่างคุณกับคนในบ้านนะคะหรือคุณจะกำลังมีคนใหม่เข้ามานะคะ คุณกำลังมีคนใหม่เข้ามานะคนเนี้ย เขาให้ความรู้สึกคุณอยู่กับเขาแล้วคุณจะอบอุ่นเหมือนให้ความรู้สึกคุณอยู่กับบ้านเหมือนคุณอยู่กับคนในครอบครัวนะคะเขาจะมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะในทุกๆเรื่องนะคะเนี่ยค่ะคุณกำลังมีคนใหม่เข้ามานะคะบางคนอาจจะ ไม่ได้เดินทางไปแต่คุยกับคนเอ่อคนคนนี้นะที่บ้านคุณนะคะ นะคุณอาจจะคุยผ่านโลกออนไลน์ค่ะ นะคะ เอ่อไพ่ในตำแหน่ง เอ่อสิ่งที่มุ่งหวังของคุณนะคะเนี่ยค่ะ คุณเจ็บมาเยอะนะคะแล้วคุณก็อยากจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองนะคะคุณได้ไพ่ราชาโชคค่ะคุณได้ไพ่ King of Pentacles นะคะราชาถือเหรียญนะคะไม่ว่าคุณจะเจ็บจากเรื่องอะไรมานะคะ เอ่อเรื่องการเงินที่มีคนหักหลังคุณเรื่องความรักนะที่ที่มีคนแทงข้างหลังคุณหรือเรื่องที่คุณไว้ใจใครแล้วเขาหักหลังเขาแทงข้างหลังคุณนะคนที่คุณไว้ใจนะคะนะคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะทดแทนนะนี่เป็นไพ่ราชาโชคค่ะหลังจากที่คุณเจ็บหนักนะคุณจะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะไม่ว่าในเรื่องของสุขภาพก็ดีเรื่องสุขภาพใจก็ดีนะคะคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาค่ะในเร็วๆนี้ค่ะ นะแต่ไพ่อนาคตอันไกลนะคะอันนี้เป็นอนาคตอันไกลนิดหนึ่งนะมันจะมีความวุ่นวายเข้ามานะ จากคนที่ไม่หวังดีกับคุณนะคนที่เคยเป็นมิตรเนาะแล้วก็อาจจะมีปัญหาขัดแข้งขัดขากันค่ะ นะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะเรื่องของการงานระวังเกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ไพ่ขยายคู่ครองคนรักนะคะไพ่ใบนี้ขยายในตำแหน่งแฮงแมนค่ะ เอ่อ นี่ขยายคู่ครองคนรักขยายใบนี้ค่ะ นะ คุณยังมีความถ้าคุณที่ เอ่อมีคู่นะคุณยังมีความรู้สึกอึดอัดใจนะจากคนรักของคุณนะที่บางท่านอาจจะเลิกลาหย่าร้างกันแบบขาด นะเด็ดขาดบางท่านอาจจะยังอยู่ด้วยกันนะแต่มีความรู้สึกอึดอัดใจนะแบบ อยู่ด้วยกันแล้วทำไมแบบ มีอะไรก็ปรึกษาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับบางคู่บางท่านนะคะ แต่สำหรับคน คนโสดบางท่านนะที่มีคนเข้ามานะ นะสำหรับคนมีคู่บางท่านก็ยังจะต้องอึดอัดใจอยู่นะก็มีอะไรก็คือให้คุยกันนะคะ เอ่อในตำแหน่งขยายการงานการเงินนะได้ไพ่แปดไม้เท้าค่ะแปดไม้เท้าหมายถึง งานที่เริ่มเยอะขึ้นนะคะแล้วก็เป็นงานที่ดีมากนะสามารถต่อยอดธุรกิจได้ต่อยอดอนาคตของคุณได้นะคะเนี่ยค่ะเป็นไพ่ที่ดีค่ะแปดไม้เท้ายังหมายถึงการเงินที่กำลังจะดีขึ้นด้วยค่ะนะคะ นะคุณ สอดคล้องกับคุณที่คุณได้ไพ่ราชาโชคนะคุณจะมีโชคจากการทำงานและคุณอาจจะมีโชคจากการเสี่ยงด้วยค่ะโชคลาภของคุณมาจากหลายช่องทางค่ะเนี่ยค่ะ การงานการเงินของคุณเนี่ยรวมทั้งไพ่ข่าวดีด้วยค่ะเด้งออกมานะ นะคุณคุณกำลังมีสิ่งดีๆเข้ามานะหลากหลายทางเลยค่ะโชคลาภเงินทองนะจากหน้าที่การงานและจากการเสี่ยงค่ะ นะโชคกำลังมาทุกทิศทุกทางนะคะชาวราศีกันย์ สีเสริมดวงนะของชาวราศีกันย์ได้แก่สีขาวนะสีชมพู นะแล้วก็สีเขียวนะคะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ ส่วน เลขนำโชคนะคะก็มี หนึ่งห้าห้าหนึ่งค่ะ แล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะ แปดสองสองแปดค่ะเก้าสองสองเก้าค่ะ ประมาณนี้ค่ะแล้วก็อ๋อมี แปดห้าห้าแปดด้วยนะคะ สำหรับในเรื่องของธาตุนะคะคุณมีไพ่ธาตุลมนะคะคือไพ่ดาบนะแต่ว่านะ ไพ่ดาบสองสองใบนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะเป็นเก้าเก้าดาบเอ้ยเป็นสิบดาบกับแปดดาบนะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความอึดอัดใจนะ ให้ในให้ระมัดระวังนะแล้วก็หมั่นดูแลรักษาสุขภาพนะส่วน คุณมีไพ่ไม้เท้านะคุณมีไพ่ไม้เท้านะก็คือธาตุไฟคุณมีธาตุไฟคุณมีไฟในการทำงานนะคะคุณมีไพ่ธาตุเหรียญนะไพ่เหรียญก็คือธาตุดินนะคะ อ่าแล้วคุณก็มีไพ่ธาตุธาตุไฟนะก็คือไพ่ไม้เท้านะคะ คุณมีไพ่ เหรียญนะคะก็คือธาตุดินนะคะแล้วก็คุณมีไพ่ถ้วย นะก็คือธาตุน้ำนะ นะครบทุกธาตุนะคะ แต่ให้ระวังนะธาตุลมนะธาตุลมก็คือไพ่ดาบของคุณเนาะจะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นลักษณะแบบความคิดนะความคิดภายในใจของคุณแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ดวงโดยรวมของชาวราศีกันย์นะค่อนข้างดีนะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะมีคนเข้ามานะมีคนสำหรับคนโสดที่มีคนคุยเข้ามานะคะแล้วก็ไพ่เหรียญขึ้นค่อนข้างสวยงามนะมีโชคจากหลายทิศหลายทางนะไม่ว่าจะเรื่องการงานแล้วก็การเสี่ยงนะคะ นะก็ ในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยนะคะให้ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะให้ซื้อเลขที่บ้านไว้ด้วยนะคะแล้วก็เลขที่ เกี่ยวกับอายุของตัวเองนะคะ ประมาณนี้ค่ะนะดวงถือว่าดีนะคะอาจจะมีไพ่เสียบ้างแต่ไม่เยอะนะคะดวงของชาวราศีกันย์นะคะ ก็สำหรับ คลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะแต่อย่าลืมนะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก ช่องนานามากับดวงนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ